โอเคฮะผมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าผมจะต้องไป craft อะไรบ้างนะครับมีธนูใช้อะไร Spider Chunk Spider Fang แล้วก็ web Spider Chunk Spider Web เหรอนี่ Spider Fang ผมมีอะไรมั่ง chunk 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 Spider Chunk คือเรามีชิ้นส่วนแล้วนะแล้วก็ Spider Fang เราใช้2อัน2อันผมมีอันเดียวอยู่เลยเหรอ Ladybug อันนี้หัวแมงเต่าทองอุ้ยดูน่ากลัว ผมมีอันเดียวอยู่เลยผมต้องซ่อมไว้นั่นก่อนมีอะไรครับได้บ้างเราจะต้อง craft กาวนะฮะใช้ super armor กาวนะครับนี่ ใช้ใย4โอ้โห เผลอเบอร์รี่ไม่พอด้วยครับต้องไปเอามาใหม่ด้วยฮะตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมมีซูเปอร์กาวไหมเฮ้ยผมมีอันนึง สวย มันต้องใช้กี่อันน่ะนี่ใช้กาวธรรมดายังดีนะฮะกาวธรรมดาแบบว่าไม่ต้องใช้อะไรมากใช้กาวธรรมดากาวธรรมดาต้อง craft ยังไงอุ้ยหิวน้ำด้วยเดี๋ยว ใช้นี่ยางไม้ woven fiber นะฮะหาได้ตามพื้นหญ้าทั่วไปตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยอ่ะ ผมกินน้ำนี้ก่อนได้ไหม โอ้โหลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวผมขอไป หาน้ำแหล่งน้ำแถวนี้ก่อนนะรู้สึกว่ามันต้องการนิดนึงอะแถวยอดหญ้านี่มันจะมีพวกหยดน้ำค้างหยาดน้ำค้าง อุ๊ย อ้าวตก ไม่ได้ตกแบบนี้เจ้าค้อนของผมหายไปไหนแล้ววะอ๋อผมยังไม่ได้ครับอ้าวเล่นตั้งนานเพิ่งรู้ยังไม่ได้ครับเพราะมันต้องใช้ กลีบกุหลาบตั้ง8อันได้ดิครับตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยฮะนี่ตรงนี้ที่มันมีพวก ลูกอมเป็นลูกอมรสมิ้นท์เป็นเหมือนเม็ดลูกอมรสมิ้นท์นะ เราเจออาหารแล้วพวก มานี่ซะดีๆเพื่อน มาให้เราตบซะดีๆเรียบร้อยได้เนื้อแล้วครับตอนนี้สิ่งที่เราขาดโอ้โหเริ่มโยเยละของอะไรจริงจังวะเนี่ย B คืออะไรวะ ตอนนี้ผมอยากได้หยดน้ำค้างมันหายากมากเลยนะกว่าจะเจอนี่คือเสียเวลาไปค่อนวันละไม่เจอสักทีช่างมันเถอะเนาะเดี๋ยวเราแบบว่าคงไปเดินหาแถวข้างหน้าเอาเองแหละถ้ามันมีน่าจะมีตั้งนานแล้วแถวเนี้ยโอเคเราแพลนก่อนว่าจะไปไหนผมจะไปเอากลีบกุหลาบนะครับผมอุ้ยใช้แค่อันเดียวนี่หว่าแล้วก็ไม้ฟัสนะฮะเป็นขนของเจ้าเห็บเห็บมีขนด้วยเหรอผมเรียกว่าเห็บหมาทรงมันเหมือนมากเลยแต่ยังไงก็ได้ละโอเค ผมต้องเหลือพื้นที่เก็บ ของที่ไม่จำเป็นไปก่อนก่อนจะเดินทางนะฮะขนนุ่นนี่ด้วยStinky Bus Gas สัตว์อยู่ไหนวะโซนสัตว์กล่องสัตว์ผมเอามาใส่ไว้ในนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปลุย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 อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหจะลุยตลอดไม่เคยเช็คเลย นี่ใช้อะไรอ่ะ หินควอตไซต์หินควอตไซต์ผมมีปะวะหินควอตไซต์นี่หายากมากนะไม่รู้หาอยู่ไหนอาจจะอยู่ในถ้ำหรือรังมดต้องลองไปดูแต่ตอนนี้ผมคงต้องไปเอากลีบกุหลาบก่อนนะฮะเพื่อที่จะสร้างขวานขั้น3ถ้าสร้างขวานเนี่ยขวานขั้น3ถ้าทำได้ปุ๊บผมว่าสู้กับแมงมุมน่าจะง่ายขึ้นแหละจริงแล้วก็ อะไรกันต้องไปเอาอุ๊ยแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำนี่เหมือนจะกินได้นะแต่กินดีไหมผมว่าลองกินดีไหมมันดูใสๆดีนะ โอ้แย่มากอ๋อแล้วมันทำให้เราหิวหนักกว่าเดิมอีกโอเคจะจำไว้จะได้ไม่กินอีก plant fiber นี่เอาไปทำยาได้นะฮะแล้วก็เจ้าหญ้าอ่อนกับต้นหญ้า ต้นหญ้าเล็กๆนี่คือเอาไป craft เป็นยาได้หญ้าอ่อนนี่คือเอาไปทำเป็นแคมป์หรือทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้หินกรวดไม่รู้มาทำไมอะแต่ไหนก็มาแล้วมาทำอ๋อติดไม้ติดมือไปก่อน12อันเลยเหรอเยอะไปเปล่าวะไม่เป็นไรเดี๋ยวของเต็มแล้วค่อยทิ้งเนาะนี่ทางนี้ทำไมมันเป็นรูปนอนหลับแบบเพราะก่อนหน้านี้ผมทำ search มันเป็น ไอเนี่ยไอคอนตรงเนี้ยผมทำให้มันเป็นเหลืองไอเป็นเหมือนคล้ายๆรูปหัวใจเอ้ยไม่ใช่รูปหัวใจรูปศูนย์วิจัยหัวใจอะไรล่ะหลอนอีกแล้วกูเดี๋ยวเราจะไปเอากลีบกุหลาบกันนะฮะอันนี้เป็นดอกของต้น clover นะฮะอ๋อหิวน้ำแถวนี้จริงๆมันควรจะมีน้ำนะเนี่ยเฮ้ยผมเจอน้ำละเอาเวอ เจอน้ำแล้วเวอ อุ้ยโอ้โหแถวเนี้ยมีน้ำเยอะจัดๆเลยผม ไม่ใช่ นี่ เก็บ ควับ ไหนวะ ต้นไหน ต้นนี้ต้นกลาง เก็บเก็บเก็บ เสียดายมันเก็บได้แค่2หยดเองนะโอ้น้ำหวาน โอ้โห เสียงอะไรวะ อุ้ย เนื้อ ได้เนื้อมาเพิ่มอุ้ยแล้วเนื้อก่อนหน้านี้เราไม่ได้กินเยอะมาก อ๋อ ทำไมให้มาเยอะขนาดนี้ล่ะเข้าไปในหลอดได้ไหมไม่ได้เข้าไปได้ก็จะหาย ไปครับอ๋อตอนนี้อุ้ยบ่าย 3เร็วมากยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้อะไรเลยครับโอ้โหแถวนี้หยดน้ำเยอะทำไมแถวนู้นแบบว่าแถวบ้านเรามันก็มีแบบพวกยอดหญ้านะแต่แบบว่าไม่ค่อยมีน้ำเยอะเหมือนตรงนี้เลยวะตรงนี้มันอุ้มน้ำดีจริงๆเลยอุ้ย อะไรอะ อุ้ยน้องเต่าทองเอาจริงผมก็อยาก ต้องการน้องมากเลยนะเอาไปทำเกาะทำอะไรได้ ติ้ง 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 เรียบร้อยเก็บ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  ต้องหู แรงอยู่นะแต่มันแค่ตีช้าเท่านั้นเองใช้พวก โอ้โซนนี้นี่โซนที่แบบว่าแมงมุมมันจะมาบ่อยๆถอยกัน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  ต้นโอ๊กอยากได้อยู่นะตอนนี้ยังเดี๋ยวของเต็มผมไปตามที่ ประสงค์ของอาร์คก่อน โอ้ Natural Explorer โอ้โหอัปเดตใหม่นี่คือดูดีจัดๆแต่เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมผมว่าผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้นะว่าแบบว่าเกี่ยวกับ perk อะไรบ้าง ของกินผมมาแถวที่ผมครับ โอ้โห ทำไมมัน โอ้ยเชื่อทำไมมันดู อุดมสมบูรณ์แปลกๆใช่ไหม แปลกเกิน ค่ะย่างเลยย่างแดกเลยเฮ้ยแต่แถวนี้มันมีพวกนี่ต้นกุหลาบเรามาถึงนี่แหละครับเฮ้ยมึงสปอนต่อหน้าเลยมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะ โอ้โหพี่น้อง เก็บครับผมบอกเลยใครก็ได้ Nectar นี่เป็น อะไรวะจำไม่ได้วะแต่มันกินได้อะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าดีนะแถวนี้มีแมงมุมขยุ่มหลังคานะฮะ ดื่มน้ำหน่อย
Water filtration tablets needed.
เก็บ ตกใจเฮ้ยทำไมแถวนี้อะไรตัวอะไรมันเยอะจังมืดมากมืดเร็วมาก ทำไมผมรู้สึกว่ามันมืดเร็วจังโอเค แถวนี้ไม่น่ามีอะไรอัปเดตนะแต่มืดเร็วจังผมได้กลีบกุหลาบเกียร์และกลีบกุหลาบ10 อันถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะ
Okay.
อึ๊บ อุ้ยสุกแล้วมั้งสุกแล้ว อ๋อไหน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 ของกิน งำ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 เต็มไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วอ่ะอันเนี้ย ใส่นี่ก่อนแต่นี้ต้องระวังให้ดีนะฮะมันจะมีแมงมุมอยู่เยอะมากโอ้ มันนึกว่าชนอะไร ผม <laughs> มักโอ้โหตั้งแคมป์ตอน ตรงไหนบ้างยังไม่ได้สังเกตเลยอันนี้เป็นศูนย์วิจัยเก่านะผมมาตั้งเสาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะได้เห็นผมเปลี่ยนดีกว่า แลบวิจัยไปอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นบ้าน A B C D E คืออะไรอะจุด โอ้เปลี่ยนรูปแบบว่าเยอะมากเลยนะ เหมือนศูนย์แลบเล็กอะตามทางเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบบนี้ดีกว่าอันนี้เราเปลี่ยนเป็นศูนย์วิจัยใหญ่สีม่วงดีไหมสีม่วงดีแล้วเห็ดปีเห็ดสีขาวกินได้นะฮะ ดูซิภาวนาว่าเราจะเจอแมงมุมขยุ่มหลังคาหรือเปล่า 6:30มันต้องรอ 2 ทุ่มป่ะไม่ไหวละผมไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะนานเสียเวลาพวกคุณเปล่าๆนะฮะเดี๋ยวอ้อมมาตรงนี้เลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะไม่ไปนะไปหน่อยก็ได้ โลเลชิบหายเลยกู <laughs> โคตรโลเลเจ็ดแจด ผมนึกขึ้นได้ว่าฝั่งนู้นผมเคยทำแคมป์ไว้อยู่ไง มืดมากมืดมากมืดมาก ตอนนี้ทุ่ม 37ใกล้ 2 ทุ่มแล้วผมว่าผมต้องกลับไปตรงแคมป์ของผมก่อนภาวนาไม่ให้มันมานะฮะเสียวเกิน โอเคขึ้นไม่ได้อ่ะอาชิบหายแล้ว อึ๊บ โดดยอดตรงนี้ สวยงามครับโอ้โห นี่เขาเคยทำที่แคมป์ไว้ตรงนี้ด้วยแหละโอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้กันก่อนดีกว่านะฮะมืดแล้วพอดีเลย นอนดิครับรออะไรอ่ะ โอ้โหมันจะเน่าเสียไหมรู้สึกไม่ดีเลยแต่คงเน่าช่างมันนะเนาะ
Perhaps we should make camp for the night?
หลับซะหน่อย กินต่อเลยงำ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 โอเคเช้าสดใสตอนนี้ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมฮะไม่มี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 ฮึบ เป็นอะไรที่ประเสริฐมาก เราจะไปเก็บ ดอกกุหลาบกลีบกุหลาบเพิ่มเติมนะเพราะแถวนี้มีเยอะมากแล้วเราต้องใช้เยอะด้วยนะฮะ ฮึบไปครับมาด้วยความเร็วแสงครับผมถืออาวุธก่อนเลยเช้านี้ถือ2มือครับอาวุธหนักถ้ามีแมงมุมผมจะโชว์ตบให้ดูนะ อุ้ยเสียงอะไร เห็นว่าแพทใหม่นี่คือมันจะมีนกอีกาด้วยใช่ไหมนกอีกานกพิราบวะน่าจะอีกานะถ้าจำไม่ผิดนะเฮ้ยใช่ป่ะเฮ้ยมันจะไม่แดกหัวเราใช่ไหมโอ้โห อะไรครับเนี่ย แถวนี้แมงมุมไม่มีหรือว่ามันโดน อีกาแดกไปเรียบร้อยแล้วถ้ามันเห็นเรานี่ผมว่ามันน่าจะอุ้ยผมเดินชิวเลย เรายังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะฮะเรา อยู่ๆก็เข้าเกมมาแบบโง่ๆเลยฮะดูผ่านๆเดี๋ยวผมต้องไปเช็ครายละเอียดทีนึงแต่แปลกมากปกติแมงมุมมันจะยั่วเยี้ยเลยนะ ล้อเลียนกว่าล้อเลียนกว่า เฮ้ยเสียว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 ปกตินี่มันจะหนีเรานะทำไมมันมายั่วยวนเราเยอะขนาดนี้เฮ้ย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 โอ้ต้องวัดแล้วว่ะประเดิมว่ะเข้ามา อ่ะ อ้าวแล้วกูจะสู้ไงเนี่ยกินน้ำโชว์ด้วยเอาดิ ไหนวะ
Nice and clean.
อร่อยมาสู้กันเอ้ย เอ้ยเอ้ย มันจะตีเลยไหมถ้าเราเข้าไปใกล้อ่ะ เฮ้ย อันแน่ตกใจมาไม่ได้หรอกมึงโดนบั๊ก <laughs> โทษกูไม่ได้โทษผู้พัฒนานะอ๋อเขามีใยเขายุ่มหลังเขามีใยตรงนี้นี่เองเดินมาไหมไม่มาเราตีใยได้นะฮะ อุ้ยเฮียตกใจเอาเต็มทิ้งไปเลยเนี่ย ฮันแน่ออกมาได้กันค่อยคุยกูไม่คุยไม่เล่นด้วยหรอกตอนเนี้ยไม่เล่นด้วยหรอกเต็มเลยนักหนาวะเนี่ยตอนนี้นะฮะเฮ้ยกาหายหายแล้วมันจะมาโฉบหัวเราไปใช่ไหมมันจะไม่โฉบเราไปไหม นี่ภาวนาว่าจะไม่มีอะไรที่แบบว่าโต๊ะกระจายแต่มันขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้แสดงว่าข้างใต้ต้องมีอะไรแน่นอนนะการวิจัยของผมนี่มันสุดยอดจริงๆเลยขึ้นมาก่อนจะลงไปดีไหมแต่ของผมตันหมดแล้วแล้วผมได้กลีบกุหลาบเยอะมากผมไปคราฟของผมดิ ทางลัดกลับบ้านครับผมเฮ้ยโอ้โหสองตัวก็ให้มันมาตัวเดียวดิได้จริงตัวเดียวดิเดี๋ยวผมขอดูมันนึงแล้วไปสูงสิงสองคนนี้ผมจะตบมันยังไงดีวะเนี่ยใจเย็นนะเพื่อนนะฮึมไถดำทำทำไถดำทำทำไถดำทำทำเอ้ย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 ก็ come on จับ หนึ่งสอง อุ้ย อุ้ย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 แรงมากแรงมากแรงมากเหมือน step ใหม่เดี๋ยว ทำไมมันตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่เหมือนท่าโจมตีมันแปลกไปหรือเปล่าวะแล้วมันดูก้าวร้าวขึ้นอ่ะ aggressive ขึ้นไปหรือเปล่าถ้าผมยิงมันจะนี่แน่ หนีวะมันจดจำแล้วไว้เดี๋ยวให้ตัวหนึ่งไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะสู้กับมัน มันเยอะเกินไปไงมันอยู่สูงสิงกันสองตัวเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว1 2 3 4หมื่นเปล่าหมื่นเปล่าโอ้โห ไม่หมื่นว่ะถอยกูขึ้นเลยทำไมไม่หมื่นน่ะผมกินยาก่อนง้างอย่างนี้ นึกว่าจะสู้ โอ้แต่มันตีแรงมากเลยอะเกาะก็ใส่อยู่นี่ว่ะเกาะใกล้จะพังละชิบหายละแป๊บนึงนะผมกิน ยาพ่นยาอีกแล้ว เออ1 2 3หมื่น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  หมื่นหมื่นกัน กัน 1 2 3 4กัน1 2 3ผมไม่ได้อยู่ข้างหน้ามัน เมื่อกี้ไม่ได้หลบข้างไง ก็มาดิครับมาดิครับประเด็นคือทิ้งอะไรดีวะเนี่ยโอ้ยเยอะจัดจัดกินเลย เฮ้ย เอ้ยเอาไงเลยเดี๋ยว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 มึงตบสองทีทีเดียวเลยเหรอเร็วไป ชิบหายแล้ววะ ไม่นะ <laughs> เกิดไหนวะเนี่ยโอ้ตกใจหน้าตัวเองโอ้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราโอ้โหแล้วมันตีทีเดียวแบบว่าเร็วมากเลยนะมันต้องตีทีนึงดิแล้วก็ถอยใช่ป่ะเมื่อกี้ตีสองทีต้องโอเค ตีเร็วมากตีเร็วมากฮะไม่ทันได้เตรียมใจมันกินมันนอนไม่ได้ไปป่ะไปยัง โอ้ยเก็บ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 รออะไรเลยเฮ้ยกลับบ้านกันดีกว่าไปทำอาวุธขั้น3กันดีกว่า แล้วเผลอๆผมทำเกาะได้ด้วยนะเนี่ยไปครับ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 ไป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 กลับบ้านกัน finally ครับผมจะได้อัพเวลอีกขั้นหนึ่งโอ้โหเดินชิวๆเลยนี่เกาะแตกด้วยเดี๋ยวค่อยซ่อมไม่เป็นไรไม่ต้องซ่อมเพราะเดี๋ยวผมจะ craft เกาะใหม่นี่นะเคลียร์ของก่อนปิดประตู ตกใจหน้าตัวเองตลอดเลยโอ้ ปิด โอเค เก็บของก่อน Spider Chunk เก็บไว้ ธนูขั้น2เนี่ยผมต้องไปตีกับ Wolf Spider นะฮะ นี้ใหญ่เอ้ยต้องใช้ป่ะต้องใช้ กีบกุหลาบเอามาใช้กับทำอาวุธก่อนเลยก่อนดีกว่าเนาะทื่อมแล้วก็มิ้น5อันโอเคก็เด็ดเอาไป10เลยจ้าอันนี้กินให้เรียบร้อยงำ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  อร่อย โอ้ตกใจหน้าตัวเองไปครับ ต่อจากนี้นะครับเราจะทำการอัญเชิญค้อนขั้น3อย่างไวว่องนะครับผม อุ้ยอุ้ย จับตาจับตูดดูดีๆนะฮะผมจะมีขวานใหม่แล้วว่านจูที่ป้าบเข้าให้โอ้โห welcome mint mallet มาใส่อะไรดีผมเอามาแทนเจ้าค้อนขั้น2ผมเลยดีกว่าเนาะ hammer นี่อ๋ออันนี้ติด stun ได้ดีมากครับผมแต่อันนี้ damage มันดีมันจะดีกว่าขึ้นมาโอเคไม่สุดแต่ก็โอเคถ้างั้นเราเอาไปแทน Ant Club ก็ได้นะเพราะ Ant Club เพราะมันถือ2มือเหมือนกันใช่ไหมโอ้ตกใจหน้าตัวเองตลอดเลยกู อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเอามาว่าเอามานี่อาวุธหอกขั้น1ขั้น2ขั้น1อยู่ล่าง2อยู่บนค้อน hammer ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเอาไปทุบมันเอาไว้ตีศัตรูอย่างเดียวหรือเอาไปทุบได้วะแล้วเราก็อู้หู ว้า อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ทุบอะไรอ่ะ คงไม่ทุบบ้านนะ พังขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะเฮ้ยผมเจอน้ำว่ะเป็นไงโหมดนี้อยากได้แบบไหน อยากดูแบบไหนจะดีกว่า ว่าแบบนี้ก็น่ารักดีนะ ดูแบบ real life ได้น้ำแล้วจ้า เก็บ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  เอาไปใส่ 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 ติ๊ง water container full อ๋อ เก็บน้ำเต็มละ ถ้าลงน้ำไปนี่แบบว่าจมไหม ไม่จมว่ะเป็นไงล่ะ ผมไม่ใช้หรอก <laughs> จะเก็บว่าแบบว่าเอาไว้ประดับบ้านให้มันดูดีว่าบ้านเรามีน้ำเก็บมีน้ำใช้นะ อันนี้กินเลย
Don't even need to boil it.
โอ้ชื่นใจ ขอดูในรูปแบบว่า third person เชื่อ โอเคอยู่นะ ผมว่าผม craft ไอ้นั่นได้แล้ว เกาะ เกาะนอนด้วน เกาะนอนด้วน ไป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  เกาะนอนด้วง ใช้อะไรเลยดิพาร์ทเอามาเลย อันนี้ผมว่าผมย่างกินก่อนเลยดีกว่า เปลืองเนื้อที่มิ้นนี่คือเก็บไว้เลยนะฮะ น่าจะไม่รู้เอาไว้ใช้ทำอะไรต่อแล้ว ครับครับครับ เกาะนอนด้วน โอเค เปลือกเบอร์รี่ เรามี6อัน โอ้โห เหลือเฟือ เหลือเฟือจะแจดนะฮะ craft เลยแล้วกัน เทพแห่งสวงสวรรค์ทรงเกาะไม่ค่าแล้ว สวมใส่ ไหนวะ เพนชิน โอ้โห เท่จัดจัด บวกกับ โคตรไม่ match เลย <laughs> ไม่มีความลงตัวซะเลยไม่เป็นไร ความดูดีนะ โอเค ใส่เกาะ นี่ เกาะนี้มันจะเพิ่ม stamina นะครับ เกาะของเจ้า แมงเต่าทองเนี่ย มันจะช่วยในการบล็อก ก็คือป้องกันเกาะลด damage ได้ดียิ่งขึ้น แต่ตอนนี้ เท่มากครับผม อย่างต่อไปที่เราจะไปเก็บเอ้ย อะไรอะ perk แน่เลย ไปได้มาไงวะ Natural Explorer นะครับผม เป็น perk การสำรวจ with the landmark นะฮะที่เราค้นพบเราก็จะได้รับความเข้าใจใน the lay of the land ในพื้นที่มากยิ่งขึ้นเพิ่มความเข้าใจในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณว่าแกะรอยเก่งใช่ไหมอันนี้อะไรนี่อะไร Fresh Defense นะครับ Farming of Mint ก็คือทำให้เรารู้สึกตัวสดชื่นตลอดเวลาเหรอ ถ้าผมใช้จะเป็นยังไงอะ Fresh Defense เป็นเหมือน perk เสริม ใช้ได้กี่อันเนี่ย อ๋อ กดใช้ได้ 3 อันนะครับ โอเค โอเค มันจะ อ๋อ perk ก็คือมันจะสำรวจให้เองนะฮะ ถ้าเราไปเจออะไร มันจะปลดล็อกเองใช่ไหม ในเวลาที่ใช่ เอาละฮะ ต่อไป สงสัยผมคงต้องขยายพื้นที่และ ขยายโซนให้มันดูกว้างยิ่งขึ้น ให้มันกว้างยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตรงเนี้ยขยายพื้นที่ได้นะ ข้างๆ ข้างๆ แล้วเราค่อยไปต่อเติมตรงนี้เป็นชั้น2ได้ง่ะ ผมนี่แม่ง create จัดๆปึ๊บ ผมอยากวัดว่ะ เกาะก็มีแล้ว ไปตีตัวอะไรดีวะ อยากวัดว่ะ ก็มาดิครับ ก็มา 1 2 3 กัน 1 2เหนื่อยเหนื่อย 1ขออีกทีขออีกทีขออีกที โอ้โห มีตัวมาให้ผมลองของแล้วว่ะมืดแล้วผมว่าผมกลับบ้านดีกว่าใจคอไม่ดีเลยว่ะการเดินป่ากลางคืนมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผมถึงมันจะดูเร้าใจแต่กูไม่เอาด้วยหรอกนะฮะรอเช้าแล้วเราค่อยไปนะขอร้องนะฮะ Please give me until the morning นะครับผม until dawn ปิดคบเพลิงเปลืองเปิดไฟ ไม่ใช่ไฟหรอกผมว่าผมควรไปครับจะครับตั้งนานแล้วลืมไม่ใช่นี่ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ใช่หญ้าแห้ง เปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอน นึกถึงใบหน้าแหลงกูเนี่ย อันนี้มันใกล้ประตูไปไม่สวยเนาะ เอาใหม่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  เราขาดหญ้าแห้งหญ้าแห้งเอาแถวนี้ก็ได้นะแป๊บนึงไปเก็บหญ้าแห้งเก็บหญ้าแห้งเดี๋ยวไม่มีเวลาเดี๋ยวมาสร้างบ้านกัน มีเวลาอยู่แล้วล่ะ ได้แล้วได้แล้ว ไม่ใช่ สำเร็จรูป ผมปิดไฟตรงนี้ก่อนไหมมันแสบตาซะเหลือเกิน โอเคสวยงามดีไหมเดี๋ยวเราว่ามัน2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราคงนอนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเดินทางกันเดินทางไปตบแมงมุมไหมแมงมุมหมาป่าเพราะผมจะได้ครับ ครับธนูขั้น2ด้วยโอเคนอน จริง bedtime ถึงเวลานอนแล้วถึงเวลาตื่นไป ฮึบ